ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมจะพามา พบกับเกม Space Commander นะครับผม ก็ เป็นเกมใหม่นะครับผม เป็นเกมบนมือถือนะครับ ก็ เป็นยังไงผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าเห็นว่ามัน น่าเล่นดีนะครับ ดูใน Play Store นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองนี่ครับ เป็นเข้าครั้งแรกเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาเข้าดูเลยนะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เกมนี้น่าเล่นหรือเปล่า ก็ยังแปลกๆครับ ยังมีไทยคำสลับอังกฤษคำนะครับผม <coughs> ผมเห็นภาพแล้วนึกถึง เกมเกมหนึ่งนะครับ ก็คือ Starcraft นะครับ ก็เป็นเกมที่สุดยอดนะครับ ภาพสวยแล้วก็น่าเล่นมากนะครับ แล้วก็ดูดูหลายๆอย่างนะครับ จากจาก รูป screenshot ในในเกมนะครับ ก็ เนี่ยครับ มีเหมือนมีเผ่า เผ่า Zerg ด้วยนะครับนะครับ เป็นเหมือนเผ่า Zerg คืออันนี้คือ เราคือเล่นเผ่าคนนะครับ วิธีการเล่นก็แนวแนว บุก tower อะไรประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆกับพวก Line Ranger อะไรพวกนั้นนะครับ แต่นี้จะออกแนวเป็น ภาพเหมือน Starcraft ภาพ จากการเล่นนี่ก็ ภาพนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ เรื่องภาษาก็ ยังมีไทยคำอังกฤษคำนะครับ ยังก็ยังมียังงงๆบ้างนะครับผม นี่ครับ โอ้โห เหมือน copy Copy เกม Starcraft มาเลยนะครับผม แต่ว่า Starcraft จะเป็นเกม เป็นเกม เอ่อ เป็นเกมวางแผนการรบนะครับผม แต่ว่าเกมเนี้ย เกม แนวแนวเขาเรียกแนวอะไรผมไม่แน่ใจ คือเหมือนบุก บุกตะลุย tower อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็คือต้องเอา เขาแนะนำว่าให้เอาสายถึกมาก่อนนะครับ พวกแท้ง แท้งแล้วก็ตีปืนไฟเป็นปืนไฟนะครับ ระยะประชิด มานำก่อนนะครับ เพราะว่าเลือดเยอะ โอ้ฝั่งนู้นก็มีศัตรูตัวใหญ่เข้ามาเหมือนกันครับ โอ้ ถือว่า น่าเล่นครับ แต่ต้องดูอย่างอื่นหลายๆอย่างก่อนนะครับผม เนี่ยครับ แปล แปลไทยบางอันก็ไม่แปลนะครับ ก็ยังถือว่าต้องคงจะต้องรอแบบพัฒนา ให้ครบหมดนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับ ทีมงานของเกมนะครับ ก็ อยากให้มีเกมดีๆออกมาเล่นนะครับ ผมไม่ค่อยจะอ่านแล้วครับ บางทีเล่นในเรื่อง เพราะว่า เกมแนวนี้เราเราดูภาพไปเราก็รู้เรื่องนะครับผม นี่เราจะบุกไปที่ดาว ที่ไหนสักแห่งนะครับผม ภาพนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม ถ้าให้ดีนะครับ ถ้ามีฮีโร่ด้วยแบบว่ามีตัวที่เป็น ไม่ใช่ตัวทั่วไปแบบว่ามีมีฮีโร่ที่เป็น กด skill ได้นะครับ ก็จะเจ๋งมากนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ ต้องไปช่วยครับ อันนี้ฮิวครับ สายฮิว โอ้ เหมือน Starcraft เลยครับผม ใครที่ชอบ Starcraft นะครับ ก็ แนะนำนะครับเกมนี้ อันนี้ เหมือนเป็นการใช้ skill นะครับผม เป็นโล่ป้องกันนะครับ ชึบ อ๋อ ใส่โล่ เหมือนกำลังลบน้อยไปหน่อยนะครับ ใส่โล่ไป เกมแนวนี้คือเราเราต้องใช้ ใช้ความคิดใช้ ความสามารถในการวางแผนการรบนิดนึงนะครับ ก็คือ ก็ต้องแบบ ป้องกันไม่ให้แบบว่า ฐานของเราตายหรือว่าฮีโร่ของเราตายนะครับ เราก็ ต้องเรียกต้องดูครับว่า กองทัพตัวไหนหรือฮีโร่ตัวไหนเหมาะกับสถานการณ์ยังไงนะครับ ก็ช่วยได้ในการเรื่องของการวิเคราะห์ คู่ต่อสู้นะครับนี่ครับ ก็จะมีเมนูกองทัพ อ๋อ จะเป็นการ เหมือนเหมือนกับสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับผม เขาจะมีการสอนให้เรานะครับ เกมสมัยนี้ดีคือว่า คนที่มือใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าในเชิงลึกๆแล้วก็อาจจะต้อง ต้องแบบช่วยเหลือตัวเองนะครับ เราก็มีภารกิจให้ทำนะครับรายวัน ผมไม่แน่ใจว่าเราบุกหรือว่าเราต้องเราต้องตั้งรับอย่างเดียวนะครับ แต่ที่ปุ่มความสามารถเพื่อใช้รอบยิง อ๋อ จะมีความสามารถของฮีโร่ด้วยครับ อย่างที่ผมบอก อ่า ทีนี้ อ่า เราจะเอาเพื่อนมาช่วยครับ มีตัวฮีลหน่อยนะครับ ตัวแท้งเราเท่านี้พอนะครับ เราจะใส่ฮิวอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้แนวหน้าเราจะได้ถึกมากครับ ก็เหมือนเล่นเกมพวก อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีแท้งดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ skill รอบยิงนะครับผม เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเรียกใช้ตัวลูกน้องตัวใหม่นะครับ ก็คือตัว ตัวนี้ครับ ก็ <coughs> ออกมาก็ตายอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า เป็นตัวก๊อกแก๊กกิ๊กก๊อกมากครับ ช่วยกันยิงครับ บุกเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ แรกๆผมว่ามันก็อาจจะยังไม่ยากนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับด่านนี้ ก็เดี๋ยวจะลองดูในโหมดอื่นๆต่อนะครับผม เพราะว่าโหมดพวกนี้มัน ด่านแรกๆมันง่ายอยู่แล้วนะครับในการเล่น ยืนยัน เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผ่านเคลียร์ด่านแล้วสามารถเล่นได้เร็วเลื่อนได้เร็วขึ้นครับ เลื่อนเร่งความเร็วได้นะครับผมก็ว่ามีการใส่ไอเทมหรือเปล่านะครับผมเมื่อกี้ ข้ามไปเร็วนะครับ คือทำตาม quest ไปก่อน มันบังคับให้เราไปตามที่เขาบอกครับ เขาบอกว่าเลเซอร์บล็อกอยู่ มันต้องทำลายอะไรสักอย่าง ยอ เรียกเครื่องบินรบมายิงเสริมครับ อ่า อ่า มันเรียกกำลังเสริมจากเครื่องบินครับ ปืนกลก็ยิงบนฟ้าได้นะครับ คือบางบางบางเกมนะครับ จะทำให้ เขาจะแยกกันการ การโจมตีนะครับ บางตัวจะเป็นการ โจมตีพื้นภาคพื้นดินอย่างเดียว บางตัวจะเป็น โจมตีทางอากาศอย่างเดียวนะครับ หรือว่าบางตัวจะโจมตีทั้งทั้งบนทั้งล่างได้นะครับผม เราต้องต้องต้องดูนะครับบางตัว ผมก็ชอบเล่นนะครับเกมแนวนี้ มันเหมือนแนวแบบ เขาเรียก Tower Defense นะครับ แต่อันนี้มันไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นป้อมนะครับ คือใช้เป็นคน เราก็บุกเข้าไปนะครับผมตามภารกิจ แฟนๆ Starcraft ก็อย่าลืมจัดกันนะครับผม เดี๋ยวผมรอดูโหมดอื่นๆที่มันเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ว่ามีโหมดอะไรบ้าง ตัวของพวก ผมเห็นนะครับ มันมีสามหมวดนะครับ ก็คือ มีหมวดคนนะครับ มีหมวดที่เป็น Zerg แล้วก็มีหมวด อ่า ที่เป็น Protoss นะครับ ก็มีการเรียก supply นะครับฟรี นี่คืออะไรครับ Planet Supply นะครับ ผมเป็นการเปิดการ์ด Pyro น่าจะเป็นปืนไฟนะครับ คือจะใช้ตัว character การจะเรียก พวก character ขึ้นมาลบเนี่ยครับ ก็คือ ต้องใช้ การเรียกการ์ดนะครับ คือ Supply Center ตัวนี้นะครับ ใช้เพชรใช้อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีสายสำหรับสายฟรีนะครับผม ฮีโร่ อ๋อ มีผู้พิทักษ์นะครับ แล้วก็เป็น มือ sniper นะครับ ความสามารถก็ จะต่างกันนะครับ ก็ sniper ก็จะเป็นพวก เพิ่มค่า เอช พี นะครับ ลดค่าความเสียหาย skill แล้วก็มี skill รอบยิงนะครับ อันนี้ ฟื้นฟูคืน ฟื้นฟูคืนชีพอัตโนมัติเมื่อวัดท้าย อ๋อ คือแบบ คล้ายๆสาย summon เลยนะครับผม เนี่ยครับจึงมีตัวเจ๋งๆนะครับ ที่เป็นเฝ้าเซิร์ชและเฝ้าโปรทอสนะครับผม ผมเรียกอย่างนั้นเพราะว่าผมติดจากตัวเอ่อ Starcraft นะครับผม ทีนี้เข้าไปที่กองทัพดูนะครับ ก็ตอนนี้เรามีเรื่องของตัวนี้คืออะไรนะครับ ระเบิดใจ เป็นระเบิดนะครับ ตัวนี้คือ ไพโรที่เราเปิดมาได้นะครับ เป็นปืนไฟนะครับผม มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันยังคงไม่ปลดล็อกนะครับ เราก็ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ คลัง ไอเทมในการเลื่อนชั้นฮีโร่นะครับ เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ วัตถุดิบพื้นฐานเพื่อเลื่อนขั้นฮีโร่ อันนี้ก็เลื่อนขั้นฮีโร่แสดงว่า ฮีโร่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับผม ภารกิจ อ่า เรียกตัวฮีโร่สี่คน ครับผมก็จะเปลี่ยน มีการจัดทีมปรับเปลี่ยนเบื้องต้นครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ เพราะตัวเรายังน้อยอยู่ มีการจู่โจมสิบครั้งแล้วนะครับ ก็เหมือนเป็นการฟาร์ม นะครับ เหมือนเป็นการ เปิดออโต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มอตูนไฟมาเลยนะครับ แล้วก็สายฮิลมา ฮิวจะไม่ทันหรือเปล่า ใส่โล่ให้เพื่อนไปก่อนนะครับ อ่า ตัวฮิว ตัวฮิวจะตายนะครับ โอ้ยมีตัวใหญ่ออกมานะครับ ส่งกองทัพไปเพิ่ม ต้องขอกำลังเสริมนะครับ สกิลนี้เป็นการใช้ฟรีนะครับ เราก็อย่าลืม อย่าลืมใช้กันนะครับผม ศัตรูเยอะมากครับตอนนี้ แต่ว่าเหลือรอดอยู่สองคน นี่ครับ มันก็จะเพิ่มตรงนี้จำนวนที่เราสามารถเรียกได้ ก็เป็นเกมแนวๆแบบที่ ที่เราเคยเล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือ มันจะขึ้นตามวิ พอวินาทีเราขึ้นถึงสมมติว่าเรทค่าเรียกในการเรียกคือสามนะครับ ต้องเรียกให้ต้องรอให้ได้สามก่อนถึงจะใช้ได้ นะครับผม เนี่ยครับก็เริ่มโหด เริ่มศัตรูเริ่มโหดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการท้าทายเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะมีการแข่งขันด้วยนะครับ แข่งขันกับใครล่ะ อ๋อ เป็นการรบกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ครับ ปืนไฟเนี่ยจะไม่สามารถตัวยิงตัวที่บินได้นะครับผม อันนี้เป็นหลักการของ เกม Starcraft ที่ เคยเล่นกันไว้นะครับผม ที่ผมเคยเล่นไว้นะครับ ก็ใครที่เคยเล่นก็น่าจะเข้าใจนะครับผม อ่าครับ เจอกันนะครับ ส่งฮีโร่ลงไปเลยครับ ตามด้วยฮีโร่อีกตัวครับ แล้วก็ฮีลครับ แล้วก็ส่งลูกกระจอกนะครับ เผ่าเซิร์ฟเป็นแบบเผ่าที่แบบว่า เป็นออกแนวลูกกระจอกครับ ครับบุกไปแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห โดนโจมตีจากศัตรูเหมือนกันครับ อันนี้ก็ใช้กับที่ฐานได้นะครับ เครื่องบิน แหม ชนะครับผม ตัวฮีโร่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ พวกตัวที่เป็นทหารอะไรต่างๆ ก็อัปเกรดได้นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่อันนี้คือ ผจญภัยนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นด่านไปเรื่อยๆนะครับผม เวลสามนะครับ ใส่อุปกรณ์ให้ฮีโร่ได้ด้วยนะครับผม ก็เป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ให้ ให้ลองเข้าไปดูได้นะครับ ว่า ปกอ่า เกมนี้นะครับ โหลดยังไงนะครับผม เกมนี้ ชื่อเกมว่าอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เข้าไปใน ในคอนเทนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่า ใครชอบเล่นไงก็ บอกกันได้นะครับ พูดคุยกันได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำ คลิปต่อใน เวอร์ชันต่อไปไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเกมนี้ก็น่าจะ โอเคนะครับ ผมน่าจะชอบอยู่ แล้วแนวนี้ผมก็ชอบเล่นอยู่แล้วนะครับผมภาพสวยด้วย แล้วก็ แนว Starcraft นี่ผมยิ่งชอบเลย ผมชอบเล่นเกม Starcraft อยู่แล้วนะครับผม ก็โอเคครับ ยังไงก็ ชอบไงกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ